สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time นะครับพบกับผมชาวลิตนะครับประจำวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคม 2564 นะครับวันนี้มาคุยกันสบายๆนะครับมาเน้นย้ำมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากภาครัฐกันนะครับว่ามีมาตรการอะไรที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงๆบ้างนะครับไม่ได้ขายฝันนะแต่ย้ำไว้ก่อนว่าเรื่องของการแจกเงินท่านผู้ชมต้องกากบาททิ้งเอาไว้ก่อนนะครับเพราะดูแนวโน้มแล้วเรื่องของการแจกเงินไม่น่าจะมีนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่หวังจะได้เป็นเงินสดนะครับอันนี้ทำใจเผื่อได้เลย นะครับมาตรการต่างๆที่แอดมินยกมาพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็อย่างเช่นนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เรื่องนี้เราทราบกันดีว่าภาครัฐเตรียมการมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ว่ามันติดเรื่องของการระบาดของโควิดก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับแต่ดูปีนี้แนวโน้ม การระบาดชะลอตัวนะครับแม้จะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแต่ก็มีเรื่องของวัคซีนที่มันฉีดกันได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็น่าจะมาแน่ๆในช่วงต้นปีหน้า รายละเอียดทั้งหมดเราก็พอทราบกันคร่าวๆนะครับไม่ว่าจะจากรัฐมนตรีคลังโฆษกรัฐบาลหรือรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมือง นะครับก็ได้เปิดเผยไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การคัดกรองแต่มันก็มีอยู่หนึ่งเรื่องที่พวกเรายังไม่ทราบและกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้เสนอครม.และประกาศอย่างเป็นทางการนั่นก็คือเรื่องของ การคัดกรองแบบ การคัดกรองรายได้แบบครัวเรือน นะครับ 200,000 บาทไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีเนี่ย ไม่เกินเนี่ยนะครับคำว่าครอบครัวนิยามคำจำกัดความของคำว่าครอบครัวของคำว่าครัวเรือนนะครับจะเอาเกณฑ์อะไรมาคิดนะครับเช่นพ่อแม่ลูกลูกอาจจะโตแล้วมีครอบครัวแต่งงานแล้วออกเรือนไปแล้วนะครับมีลูกมีหลานแล้วก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งแล้วแต่ว่ารายชื่อยังอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกับพ่อแม่ตัวเองอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบนี้จะถือว่าเป็น ครอบครัวเดียวกันหรือว่าเป็นครัวเรือนเดียวกันหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งบางท่านที่ไปอาศัยทะเบียนบ้านคนอื่นอยู่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเรื่องของสายโลหิต ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับเรื่องนี้เราก็แอดมินก็พูดย้ำมาตลอดว่ายังไม่ต้องคิดอะไรไปก่อนให้มันปวดหัวนะครับให้รอทางภาครัฐหรือกระทรวงการคลังเขาเสนอครม.และประกาศอย่างเป็นทางการเราก็จะได้ทราบพร้อมๆกันซึ่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังในฐานะที่เป็นคนดูแลงานนี้ ก็ออกมาเน้นย้ำว่ากระทรวงการคลังรู้นะครับรู้ว่าข้อจำกัดตรงนี้เนี่ยมันเขาเรียกอะไรล่ะมันมีความไม่ชัดเจนอยู่และกำลังหารือกันอยู่และจะต้องประกาศออกมาให้มันครอบคลุมชัดเจนไม่คลุมเครือเรียกว่าพอเราอ่านหลักเกณฑ์ปุ๊บเงื่อนไขปุ๊บคือเราเข้าใจเลยไม่ต้องมาอธิบายซ้ำนี่คือสิ่งที่กระทรวงการคลังเขาก็ทราบกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอกันต่อว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมาเมื่อไหร่ ส่วนต่อมาครับเป็นโครงการคนละครึ่งเฟส 4 อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปได้หลายทิศทางมากนะครับแต่ว่ารัฐมนตรี คลังนะครับที่ไปกล่าวในงานของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ย ท่านก็ได้ตอบผู้สื่อข่าวว่าก็เตรียมอยู่เหมือนกันกำลังดูกำลังพิจารณาอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายนะครับแล้วก็พูดเปรยๆว่าเดี๋ยววันอังคารที่ 21 ธันวานี้ก็จะเสนอครม.นะครับเราก็ต้องมาดูว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นั้นจะออกมาในรูปแบบใด การใช้จ่ายเหมือนเดิมแน่นอนครับเงื่อนไขการใช้จ่ายท่านผู้ชมไม่ต้องไปคาดหวังว่ารัฐจะเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมครับจำกัดวันละ150ซื้อกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ผ่านแพลตฟอร์ม Delivery ที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองนะครับเชื่อว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า วิธีการสมัครวิธีการรับสิทธิ์เนี่ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงตัววงเงินด้วย ซึ่งรัฐมนตรีคลังท่านก็บอกว่า จะต้องดูกำลังหรือว่าอัตรากำลังของพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิ์ด้วย นะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหน อย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้ผมพาท่านผู้ชมถอดรหัส รายงานจากกระทรวงการคลังการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้วว่า คนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย 27.98 ล้านคน คนที่ใช้จ่ายไปแล้วไม่ว่าใช้มากใช้น้อยเนี่ย 26.26 ล้านคน แต่วงเงิน 4,500 ของคนละครึ่งเฟส 3เนี่ยมีคนใช้หมดไปแล้วแค่ 5 ล้านคนนะครับเหลืออีก 21 ล้านคน ยังใช้ไม่หมด เหลือมากเหลือน้อยแตกต่างกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นคนละครึ่งเฟส 4นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นแน่ๆแต่วิธีการว่าคนเก่ากดรับสิทธิ์แล้วใช้ต่อเลยไหมหรือคนเก่ากดรับสิทธิ์แล้วยอดเงินเดิมที่ยังเหลือของปี 64เนี่ยนะครับไม่โดนตัดแล้วสามารถยกยอดไปใช้ในปี 65 เลยรวมกับเฟส 4 เลยนะครับหรือคนเก่า สิ้นสุดนะ31 ธันวาตัดยอดเหลือ0 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 31 ธันวา 64 ตัดยอดเหลือ0นะครับแล้วก็ไปเริ่มใหม่กับเฟส 4 และที่สำคัญการ กดรับสิทธิ์หรือการเปิดรับลงทะเบียนก็อาจจะต่อเนื่องก็คือมกราแล้วธันวาแล้วก็มกราหรือ อาจจะเว้นวรรค ก่อนมกราเว้นวรรคก่อนแล้วก็ไปเปิดรับลงทะเบียนใหม่ก็เป็นได้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้รายละเอียดเดี๋ยวรอกระทรวงการคลังเสนอครม.อีกทีหนึ่งแต่ว่ามาแน่ๆคือคนละครึ่งเฟส 4มาแน่นอน นะครับ ในส่วนของเรื่องของการลด ภาษีที่ดินนะครับเรื่องนี้ครม.เมื่ออังคารที่แล้วเนี่ยก็มีการประกาศแล้วแล้วก็ครม.อนุมัติให้ คงอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่อไปอีก2ปี นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ อบต.เทศบาลนะครับที่จะจัดเก็บภาษีแล้วก็มีเรื่องของภาษีที่ดินบางอย่างที่ภาครัฐ ให้ปรับลดอัตราการเก็บ นะครับแทนที่จะเก็บ 100% ก็ ช่วยเหลือ บางสิ่งบางอย่างทำให้รายได้ของอบต.เทศบาลเขาลดลง ซึ่งแน่นอนครับมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการของบประมาณจัดสรรอุดหนุนเพิ่มเติมจากรัฐบาลนั่นแหละนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามส่วนอีกโครงการหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมาแน่ๆแต่ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายท่านหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอนะครับก็คือเรื่องของ ส่วนลดในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV นะครับอันนี้เนี่ยรองนายกสุพัฒนพงษ์เคยเปรยมาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกาแล้วว่า โครงการนี้จะต้องดีและว้าวกว่าโครงการรถคันแรกสมัยนายกหญิงของไทย ซึ่งผมก็จะรอดูว่า มาตรการส่วนลดในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้านั้นมันจะว้าวขนาดไหน ซึ่งแน่นอนครับปัญหาเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าผมว่าในอนาคตมันก็ต้องแพร่หลายมีการใช้อย่างแพร่หลายอยู่แล้วแต่เรื่องของการ service เรื่องของจุดเติมไฟฟ้านะครับที่มันทั่วถึงเหมือนครั้งหนึ่งเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 20-30 ปีก่อนที่ ปั๊มแก๊สเข้ามาใหม่ๆรถแก๊สเข้ามาใหม่ๆนะครับสมัยนั้นก็โอ้โหกว่าจะหาปั๊มเติมแก๊สได้ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดนี่ก็ลำบากแสนเข็ญนะครับกลางแผนที่กลางปฏิทิน <laughs> กลาง Google Map กันถ้าลำบากกว่าจะหาปั๊มแก๊สเจอนะครับมันก็จะคล้ายๆกัน นะครับเพราะนั้นก็อยู่ที่ ภาครัฐว่าจะส่งเสริมให้มีการ ติดตั้งจุดเติมไฟฟ้านะครับหรือแม้กระทั่งตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับมันจะมีคุณภาพในการใช้ยังไงเสียบ่อยหรือเปล่า มีค่า service ซ่อมบ่อยหรือเปล่าอันนี้พวกนี้จะต้องเป็นเรื่องที่ประชาชนจะต้องเอามาประกอบการตัดสินใจนอกจากเรื่องของการลดราคา นะครับราคาถูกแต่ว่าซ่อมทุกเดือนเนี่ยก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอแต่อันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมาแน่ๆนะครับในเรื่องของส่วนลด ในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องมีการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแน่นอนก็คือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับรัฐมนตรีคลังบอกว่า ก็ยังไม่ได้คิดชื่อโครงการนะครับอาจจะเป็น ช็อปดีมีคืนเหมือนปีที่แล้ว63นะครับหรืออาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยน่าจะปรับแน่ๆอย่างที่ผมบอกว่า มีคนที่ได้รับสิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ย 490,000 นะครับแต่มีคนใช้สิทธิ์ไปแล้วแค่ 90,000 เหลืออีก 400,000 ไม่มีใครใช้เลย นะครับก็อาจจะ เหมือนที่ผมถอดรหัสไปเมื่อวานคือเป็นประชาชนที่ตกหล่นมาจากคนละครึ่ง สมัครผิดเข้าใจผิดไปเชื่อข่าวลือว่าจะได้เงิน 7,000 อะไรเงี้ยแต่ไปไปมาแล้วมันคือ e-voucher ที่เขาไม่ได้ให้เป็นตัวเงินแต่เขาให้เป็น e-voucher เป็นบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ที่เอาไปใช้จ่ายในร้านค้ายิ่งใช้ยิ่งได้แบบเนี้ยนะครับพอท่านผู้ชมหลายท่านพลาดไปแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นคนละครึ่งได้ ก็เลยจำใจอยู่แบบนั้นแล้วก็เลยไม่มีการใช้สิทธิ์มากถึง 400,000 นะครับไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ทั้งหมดนี้นะครับก็ จะอยู่ในช่วงมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตอนปีใหม่ ที่อนุมัติไปแล้วมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องของลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอันนี้อนุมัติไปแล้วเมื่อวันอังคารที่แล้วนะครับให้คงอัตรา ไว้ที่2 ปีก็คือ65 66แล้วเดี๋ยวปี67ก็กระทรวงการคลังก็มาพิจารณาทบทวนอัตราภาษีใหม่เพื่อให้มันเข้ากับสถานการณ์ณตอนปี67นะครับอันนี้ก็เอามาสรุปรวบยอดให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งว่ามาตรการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนในช่วงปีใหม่หรือจะเรียกว่าของขวัญปีใหม่ก็แล้วแต่ใครจะเรียก นะครับแต่แอดมินก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเพียงแค่มาตรการที่รัฐบาลเตรียมจะออกมาในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มันก็เลยถูกเรียกกันติดปากว่าเป็นของขวัญปีใหม่เท่านั้นแหละนะครับ เอาละครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบและติดตามสถานการณ์ ข่าวสารข้อมูลจากภาครัฐอย่างใกล้ชิดนะครับให้รู้เป็นเรื่องๆให้รู้เป็นแต่ละหัวข้อแต่ละมาตรการแล้วเราจะติดตามได้อย่างใกล้ชิดแล้วก็ไม่เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนตามที่ ไปเห็นการพาดหัวข่าวบางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้เราเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็มีรายละเอียดที่แอดมินสรุปมาให้แต่เพียงเท่านี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเราก็มารอดูว่า มติครม.อีก2สัปดาห์นะครับทั้งวันอังคารที่14และวันอังคารที่21นะครับโดยเฉพาะวันอังคารที่21เนี่ยตามที่รัฐมนตรีคลังแจ้งก็คือจะมีเรื่องของคนละครึ่งเฟส4แน่ๆแต่ส่วนที่เหลือ นะครับเรื่องของรถส่วนลดมาตรการรถยนต์ไฟฟ้า หรือรถ EV นะครับเรื่องของเงินเยียวยาสถานบันเทิง นะครับรวมถึงเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับจะถูกเสนอชงครม.เมื่อไหร่อย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์วันหยุดยาวท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะเดินทางต่างจังหวัดพักผ่อนหย่อนใจยังไงก็อย่าลืมนะครับมาตรการด้านสาธารณสุข อย่าลืมเด็ดขาดนะครับเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่ก็มาแล้วบางท่านฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้ช่วยให้เราที่จะไม่ติดเพียงแต่ว่าลดอาการความรุนแรงลงเท่านั้น ยังไงเสียก็นอกจากห่วงตัวเองแล้วก็อย่าลืมห่วง ประชาชนเพื่อนๆรอบข้างกันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยมีความสุขโดยทั่วกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ